สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการทำตัว Page Layout นะคะ Page Layout คืออะไร คือการ set up ตัวหน้ากระดาษที่ที่เรามีอยู่นะคะะสมมุติว่าหน้ากระดาษอันนี้ของเราเรามีข้อมูลนะ เราลอง Ctrl P ลองดูซิว่าถ้าเราปริ้นนี่ ข้อมูลมันก็มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ถูกไหมคะ มันก็จะมีหน้าหนึ่งแล้วก็จะมีหน้าสองแบบนี้ถูกไหมคะ อ่ากลับไปดู เราจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีเส้นเส้นกั้นแบบปะๆตรงนี้อยู่นะ วิธีการนะคะในการตั้งค่าหน้ากระดาษไปดูตรงนี้ค่ะ ตรง Page Layout Page Layout จะมีอยู่หลายอย่างเห็นไหมคะ ตรงนี้คือ Margin Margin ก็คืออะไร อันนี้มันจะเป็นรูปแบบอัตโนมัติที่เขากำหนดมาให้นะคะ ก็คือเนี่ยมันจะมี top เท่าไหร่ bottom เท่าไหร่ left right เท่าไหร่ header เท่าไหร่ footer เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่เราสามารถที่จะเลือกใช้ของเขาได้นะคะในตัว Excel เนาะอ่ะตัวต่อมาตัวนี้คืออะไร คือการตั้งค่าหน้ากระดาษที่เป็นแบบแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ แล้วแต่เราจะใช้บางทีเราก็อยากใช้เป็นแนวนอนเราก็จะเลือกแบบ landscape นะคะ เป็นแนวตั้งเนี่ยอ่ะเราก็เลือกตัวนี้ไปนะ อันต่อมาอันนี้คือไซส์กระดาษนะคะ คือไซส์กระดาษ จะเห็นว่ามันมีตั้งแต่ไซส์ letter มี legal มีอะไรพวกเนี้ย หลักๆที่เราจะใช้เราก็จะใช้เป็น เอ สี่ อะเนาะ เนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้คือการกำหนดว่าไซส์กระดาษที่เราจะใช้คืออะไร มี เอ สี่ มี เอ สาม มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าข้อมูลเรามันเยอะ มันไม่สามารถที่จะอยู่ใน เอ สี่ แล้วปริ้นออกมาได้อะไรเงี้ย เราอาจจะต้องใช้ เอ สาม หรือใช้ไซส์อื่นอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะ set up ตรงนี้ได้เลยนะ อันต่อมาตรงนี้ก็คือเรื่องของการ print นะคะ มันจะมีเรื่องของการ set print area set print area ทำยังไง สมมตินะ เหมือนที่หนิงบอกอันนี้คือข้อมูล ถ้าหนิงอยากจะปริ้นเอาแค่ข้อมูลตรงนี้ สมมุตินะคะอ่ะใส่สีใส่สีไว้ดูก่อนนะ สมมุติว่าเราอยากปริ้นแค่ข้อมูลตรงสีสี ตอนนี้ถ้าเรากด Ctrl P ไปเห็นไหม เวลาปริ้นมันจะออกมาทั้งหมดเลย ถูกไหมคะ มันจะออกมาทั้งหมดเลยทำให้บางครั้งเวลาเราปริ้นทำยังไงเอ่ย hide ตรงนี้ไว้ถูกไหมอ่า เคยมีเคยมีค่ะ ก็คือ hide ตรงนี้ไว้ เพื่อที่ว่าจะให้มันไม่เห็นอันตกข้างล่าง เนี่ย Ctrl P แล้วปริ้นไปมันก็จะได้แค่ตรงนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะ อันนี้ไม่ใช่วิธีการที่ที่ถูกซะทีเดียว ต้องบอกแบบนี้ทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ที่ถูกซะทีเดียว อ่ะ วิธีการจริงๆ ถ้าเราต้องการจะปริ้นแค่ตรงไหน แล้วให้เราทำแบบนี้ค่ะ คลุมข้อมูลไป ถูกไหมคะ จากนั้นไปเลือกตรงนี้เลย แล้วก็เนี่ยเลือกตรง Set Print Area คลิกไปหนึ่งทีนะ อ่ะ มากด Ctrl P ดูค่ะ นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นเฉพาะตรงที่เราอะไปคลุมข้อมูลไว้นะคะ อันนี้คือวิธีการในการ Set Print Area และถ้าสมมุติว่าเราปริ้นเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ อยากให้ข้อมูลกลับไปเหมือนเดิม ก็ไปที่เดิมเนี่ยแหละค่ะ ก็ clear print ตรงนี้ไป เนี่ย clear print area ไป จากนั้นกด Ctrl P ดูซิ นี่มันก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วนะคะ อันนี้ง่ายกว่าเราไป hide ข้อมูลเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางทีสมมุติว่า เราอยากปริ้นแค่ตรงกลาง อ่ะสมมุตินะ ถ้าเราอยากปริ้นแค่ตรงกลาง เราต้อง hide ยังไงอะ hide ข้างๆ hide ข้างบน hide อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะดูยุ่งยากไปเนาะ อ่ะสมมติสมมุติแบบนี้ ยกตัวอย่างเลยไหนๆก็ละ อ่ะ สมมุติเราต้องการที่จะปริ้นแค่ตรงนี้ อ่ะนิ้งใส่สีไว้นะ ถ้าเราจะต้อง hide ข้อมูลต้องทำไง hide ฝั่งนี้ hide ฝั่งนี้ hide ฝั่งนี้ แล้วก็ hide ข้างล่าง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ยังไงก็ดีกว่าคลุมไปซะนะคะ ไปเลือกเนี่ย Set Print Area กด Ctrl P มาดูซิ นี่เห็นไหม มันก็จะปริ้นเอาเฉพาะตรงข้อมูลที่เราเซตไว้นะคะ ถ้าเราเอาออกนะคะ กด Ctrl P ดู เนี่ยมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ง่ายแล้วก็ดีกว่าการที่เราจะไป hide ข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะปริ้นแค่ข้อมูลบางส่วนนะอ่ะต่อมาต่อมาอันนึงที่ที่อยากให้ให้รู้เลยก็คือ ดูตรงนี้นะคะ มี Page Setup ใช่ไหม คลิกตรงนี้ทีหนึ่งหน้าขึ้นมาหน้านี้มันจะขึ้นมา ตรงนี้ก็สามารถที่จะกำหนดการตั้งค่าหน้ากระดาษได้นะคะ ตอนนี้ข้อมูลของเรามันอยู่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ยเห็นไหม adjust to ตรงนี้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือ paper size เห็นไหมมันเป็น เอ สี่ อยู่นะ ข้อมูลนะคะมันเป็นแนวตั้งนะคะ อันนี้คือ margin นะ ตั้งกั้นข้างบนเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดเก้า นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือ head and footer แล้วก็ตรงนี้คือ sheet เรามาดูกันทีละอันนะคะ มาดูกันทีละอัน สมมุติว่าข้อมูล อ่า ข้อมูลหนึ่งขยายให้มันใหญ่ๆแล้วกัน นี่ ตอนนี้ เห็นไหมคะ ข้อมูลตอนนี้มันเกินหน้ากระดาษที่เรามีอยู่ มันเกินหน้ากระดาษที่เรามีอยู่นะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ เข้าไปดูนะคะ ว่ามันจะทำยังไงให้กระดาษเราสามารถที่จะปริ้นข้อมูลแบบตั้งค่าให้มันเต็มหน้ากระดาษได้ อาจจะต้องมาดูที่ margin ตรงนี้ แล้วเปลี่ยนนะคะ จากปกติด้านซ้ายมันเป็น หนึ่งจุดแปด เปลี่ยนได้นะคะ เป็นเอาสัก ศูนย์จุดสอง ก็ได้นะ ให้มันมีความห่างออกมาจากจากด้านข้างนิดนึงนะคะ เนี่ย สามารถที่จะกำหนดแบบนี้ได้เลยนะ กำหนดแบบคีย์มือได้เลย อ่ะ ศูนย์จุดสอง นะคะ แบบนี้ได้เลยนี่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง แบบนี้ จากนั้นกดโอเค เห็นไหมคะ ก็ยังจะเห็นว่าก็ยังไม่ได้แหละนะคะ เนื่องจากว่าอ่ะฝั่งละ ศูนย์จุดสอง มันอาจจะยังเล็กอยู่นะ ดังนั้นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่อยากปริ้นเพื่อให้มันเต็มหน้ากระดาษก็คือมาที่ตรงนี้ค่ะ นี่ ไอ้ข้างล่างเห็นไหม เนี่ย Page Break Preview ตรงเนี้ย คลิกไปทีหนึ่งนี่ เราจะเห็นว่ามันจะแบ่งให้เรา มันจะบอกว่าตอนนี้ข้อมูลน่ะมันเป็นสองหน้ากระดาษอยู่นะ ถ้าเราอยากที่จะให้มันอยู่หน้ากระดาษเดียววิธีการง่ายๆเลยค่ะ คือไปดึงอีเส้นสีฟ้าๆเนี้ยออกมาฝั่งนี้ นี่ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นข้อมูลเพียงหน้ากระดาษเดียวแล้วนะคะอ่ะลองอันดูกลับไปให้ดูก่อน สมมุติว่าถ้าข้อมูลมันเป็นแบบนี้ เวลาที่เราจะปริ้นสมมุตินะคะ กด Ctrl P มาดูหนึ่งที มันจะบอกว่าข้อมูลเราอ่ะมันมีสองแผ่นเห็นไหม มันจะมีแผ่นหนึ่งกับแผ่นสอง เวลาเราปริ้นมันจะออกสองอัน อ่ะ กลับไป แล้วถ้าสมมุติว่าเราลากอีเส้นฟ้าๆเนี้ยนะคะ มาไว้ที่ตรงนี้นะ กด กด Ctrl P อีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหม ข้อมูลมันจะมีแค่หน้าเดียวละนะคะ ข้อมูลจะมีแค่หน้าเดียวแล้วนะ อ่ะ กลับไปเป็น normal ปกติได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ไปดูตรงนี้ นี่ เห็นไหม ตอนนี้ข้อมูลเราอะค่ะ มันจะไม่ได้เป็นข้อมูลแบบหน้ากระดาษตัวหนังสือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ สมมุติเราใส่ฟอนต์ไว้ที่ สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้มันจะฟอนต์มันจะเล็กลง เนื่องจากว่ามันจะถูกบีบเข้าไปเพื่อให้ข้อมูลมันอยู่ในหน้ากระดาษเดียวได้ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นข้อมูล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าถ้าเราอยากให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมได้ไหมได้ เราก็ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไป แต่มันก็จะกลายเป็นข้อมูลสองหน้ากระดาษเหมือนเดิม อ่ะ ลองดูนะ สมมติว่าหนิงใส่ร้อยแล้วกดโอเค นี่เห็นไหม เส้นนี้มันก็จะมาแบ่งละ มันก็จะบอกเราว่าข้อมูลก็จะกลายเป็นสองหน้า กลับไปดูนะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ในการใช้งานอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อันไหนนะ อ่า สมมติว่าเป็นแบบนี้ normal จากนั้นอ่ะกลับไปดูอีกที กลับไปดูอีกทีนะคะ หน้านี้มันก็จะมีตัวที่ให้จัดได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเนี่ย แนวตั้งแนวนอนนะคะ เราเลือกได้เหมือนกัน จากนั้นมาดูที่ตรงนี้ค่ะ margin เมื่อกี้เรากำหนดไปแล้วใช่ไหม มาดูตรงนี้เห็นไหม center on page center on page คืออะไร ถ้าเราคลิกแบบนี้เห็นไหมคะ ดูดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ เนี่ย ถ้าเราคลิกทีหนึ่งมันจะขยับมา ความหมายคือมันจะขยับมาอยู่ center ตรงกลางระหว่างซ้ายขวา นะคะ แต่ถ้าเลือกตรงนี้ด้วย มันก็จะหมายถึงว่ามันจะอยู่ center ตรงกลางของหน้ากระดาษนะ ถ้าเป็นตัวข้างล่างนะคะเนี่ย vertically ตรงเนี้ยมันคือตรงกลางระหว่างข้างบนกับข้างล่าง ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวแรกมันจะหมายถึงตรงกลางระหว่างข้างซ้ายกับข้างขวานะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยให้มันอยู่ข้างบนหรอก อ่ะ เนี่ย เราไม่ค่อยสนใจกลางระหว่างบนล่างหรอก แต่ส่วนใหญ่เราจะสนใจระหว่างกลางระหว่างซ้ายขวานะ โอเค อีกตัวที่เราควรจะต้องรู้นะคะ ก็คือตรงนี้ ก็คือ header กับ footer เราสามารถที่จะกำหนดอะไรใน header กับ footer ได้ ตอนนี้มันเป็น none ถูกไหมคะ มันเป็น none เราสามารถที่จะใส่เลขหน้า เห็นไหม ใส่พวกนี้ได้เลย สมมุติเนี่ย ใส่ เห็นไหม เพจ เพจหนึ่ง อย่างเงี้ยได้ข้างบน หรือจะใส่ไว้ข้างล่างก็ได้ เป็นเพจหนึ่ง แบบเนี้ยก็ได้นะคะ เนี่ย none ก็คือไม่มีนะ เราสามารถจัดการเองได้นะคะ ตัว header กับตัว footer สมมุติถ้าเป็น custom header ก็คือเราจะจัดการด้วยตัวเราเอง เราก็คลิกเข้าไป เราก็คลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ตรงไหนก็ได้ สมมุติว่าหนิงใส่ตรงกลางเลย ใส่คำว่าอะไร อ่า ใส่คำว่า อ่ะ ใส่ อ่า Excel Excel เป็น Excel วัยงานนะคะ อ่า เป็นชื่อเพจเรา เป็นชื่อเพจเรา สมมุติว่าเราจะส่งเอกสารไปที่อื่นอะไรเงี้ย ให้ได้รู้ว่าฉันเป็นเจ้าของเอกสารนะอะไรเงี้ยนะคะ สมมุติหนิงใส่ Excel วัยงานไปนะคะ ในตัวที่เป็น header จากนั้นหนิงกดโอเค นี่มันจะขึ้นไปข้างบน ส่วน ส่วนตัวข้างล่าง ข้างล่างนะคะ เนี่ย ใส่ตรงกลางเหมือนกัน ใส่อะไรดี อ่ะ ใส่เบอร์ติดต่อ สมมุตินะคะ อ่า เบอร์ติดต่อ นี่ ตึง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 แบบนี้ไปเลยนะคะ สมมติกดโอเค จากนั้นลองดูนะคะ กดโอเคไปเลย เรามาดูนะคะว่าในหน้ากระดาษเวลาที่เราจะปริ้น นี่เห็นไหม เวลาเรา print preview อ่ะ เห็นไหมคะ หัวกระดาษมันก็จะมีมาให้แล้ว แล้วก็เนี่ย ท้ายกระดาษมันก็จะมีมา นะ อันนี้คือวิธีการในการเซตตัวที่เป็นอ่า header กับ footer นะคะอ่ะ ถ้าเราจะไม่เอากลับไปแก้ค่ะ ลบออกเลยไม่มีอะไร ลบแบบนี้แล้วก็กดโอเคกลับไปนะคะ footer เหมือนกัน ลบออกแบบนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคออกไป แค่นี้เลยนะ อันนี้คือ header กับ footer ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่อยากให้รู้เลยก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวชีต ตัวชีต หลายครั้งเวลาที่เราต้องการที่จะ print print repeat ตรงหัวข้อมูล print repeat ตรงหัวข้อมูล อ่ะ สมมุตินะคะ เดี๋ยวหนิงปิดอันนี้ไปก่อน สมมุติว่าตารางเดิมเนี่ยแหละ เอาให้มันอยู่ในช่องเดียวก่อนนะคะ เอาช่องเล็กๆ แบบนี้แหละ อ่า แล้วก็ขยายฝั่งแถวแล้วกันนะคะ มันจะได้เป็นแบบข้อมูลหลายหน้านะ อ่ะ ขยายคอลัมน์เป็นสักยี่สิบ อ่ะ ขยายแถวกว้างสักยี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนิงขอเซตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเนี่ย ข้อมูลมันจะมีอยู่สองแผ่นละ ลองกด Ctrl P ดูนะคะ มันจะมีแผ่นหนึ่งกับแผ่นสองนะ เอ๊ะ หัวกระดาษยังไม่ออกแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้เซฟใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปแก้ก่อนนะคะ หัวกระดาษ โอเค เพราะว่าเรายังเราออกแล้วยังไม่ได้กดโอเคใช่ไหมอะ Custom นะคะ เอาออกก่อน ว่าจะไม่เอาแล้วนะคะ แล้วก็ footer เอาออกด้วย โอเค แล้วก็กดโอเคไปนะคะ อ่ะ โอเค เรามา Ctrl P ดูนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ถ้าเราจะปริ้นงานนะคะ มันจะมีสองแผ่นใช่ไหมเนี่ย แผ่นบนกับแผ่นล่าง แต่แผ่นล่างอ่ะมันไม่มีหัวกระดาษ เห็นไหมคะ แผ่นล่างมันไม่มีหัวกระดาษนะ อ่านโชว์ให้ดู เนี่ย เห็นไหม แต่แผ่นบนมันมี เห็นไหมคะ แผ่นบนมันมีหัวกระดาษปกติเนี่ย แต่แผ่นล่างมันไม่มีหัวกระดาษนะคะ อ่ะ เราอยากเอาหัวกระดาษใส่ด้วยเวลาที่ปริ้น เห็นแบบนี้เหมือนกันนะ หลายคนนะคะ หลายคนน้องที่ทำงานก็เคยเป็นก็คือมันใช้วิธีการนี้เลยค่ะ เอามา insert แปะแบบนี้เลย นี่ ใช้วิธีการนี้เลย จากนั้น Ctrl P ดูค่ะ เห็นไหม มีหัวทั้งสองอันเลยนะคะ เนี่ย แผ่นแรก แผ่นที่สอง ดูแผ่นที่สองนะคะ เนี่ย มีหัวเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราเห็นข้อมูลแล้วก็ ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า เอ้ย ทำไมมันมีหัวกระดาษไป ไปอยู่ตรงกลางของข้อมูลด้วยวะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นก็ได้คำตอบว่า อ๋อ เวลาที่เขาจะปริ้นนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง ให้หัวกระดาษน่ะ มัน print repeat ออกมา เขาเลยใช้วิธีการนี้นะคะ ดังนั้นมันมีวิธีการนะคะ ก็คือตรงนี้แหละ นี่ แล้วก็ไปที่ชีตนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ row to repeat เนี่ย row to repeat at top ตรงนี้เลย แล้วก็ไปเลือกข้อมูลซะ นี่ เห็นไหม เลือกแถวนี้เลย เราก็เลือกข้อมูลแถวนี้เลยว่าให้แถวเนี้ยมัน repeat อีกทีหนึ่งเวลาที่ print นะคะ จากนั้นกดโอเคไปเลยนะคะ อ่ะ มา Ctrl P ดูซิ อันนี้มาแล้วนะ ดูแผ่นที่สองดิ นี่มาแล้วนะคะ ไม่เห็นจะเป็นจะต้องตัดแปะอะไรใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยไม่ต้องมีข้อมูลมาอยู่แบบตรงกลางอะไรแบบไหนยังไงเลยนะคะ อันนี้คือวิธีในการ Set Print หัวกระดาษนะคะ Set Print ตรงหัวกระดาษเนาะ อ่ะโอเคนะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของการ set up หน้ากระดาษนะคะ เป็นตัว Page Layout นะ หลักๆที่เราใช้งานน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของ Page Layout เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ